กรมการค้าภายในก็กำหนดให้เหล็กนั้นเข้ามาอยู่ในบัญชีสินค้าอ่อนไหวส่งผลให้ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเหล็กต้องแจ้งราคาเป็นรายวัน นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในประชุมร่วมกับผู้ผลิตและผู้ประกอบการสินค้าเหล็กเพื่อแก้ปัญหาอุตสาหกรรมเหล็กหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้ใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดและมาตรการป้องกันการนำเข้าสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้เหล็กที่นำเข้าจากต่างประเทศต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นส่งผลให้มีราคาจำหน่ายสูงขึ้นและมีแนวโน้มที่ราคาเหล็กที่ผลิตในประเทศจะปรับราคาขึ้นตามไปด้วย ขณะที่ราคาเหล็กในตลาดโลกยังคงทรงตัวดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการฉวยโอกาสในการขึ้นราคาโดยไม่สมเหตุสมผลกรมการค้าภายในจึงปรับบัญชีสินค้าเหล็กจากเดิมที่อยู่ในกลุ่มสินค้าที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษมาอยู่ในบัญชีสินค้าอ่อนไหวซึ่งผู้ผลิตและผู้จำหน่ายต้องรายงานราคาไปยังกรมการค้าภายในทุกวันจากเดิมรายงานสัปดาห์ละ2 ครั้งรวมทั้งขอความร่วมมือให้แจ้งโครงสร้างต้นทุนก่อนด้วยในการปรับขึ้นราคาโดยให้มีผลทันทีทั้งนี้หากมาตรการดังกล่าวนั้นไม่เป็นผลก็จะมีการพบว่าการมีการปรับราคาสูงขึ้นผิดปกติอาจจะมีการพิจารณานำมาตรการทางกฎหมายเช่นการควบคุมราคาเข้ามาบังคับใช้ต่อไป